เรื่องราววันนี้ที่ลูกหยกจะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องราวของตะโก้ดูดผีถูกไหม
อ่าใช่ถูกต้อง
อ่า โอเคงั้นเรื่องราวเป็นยังไงเชิญเล่าได้เลยจ้า
โอเคก็เรื่องเนี้ยเคสเนี้ยก็คือด้วยความที่อีโก้
ค่ะ
นางก็บอกว่าบอกเฮ้ยเนี่ยมึงเดี๋ยวกูจะต้องไปนครปฐม
อืม
พอมันพูดคำว่านครปฐมเสร็จปุ๊บอีหยกก็คือคำพูดแรกขึ้นมาอีโก้มึงขับรถดีๆนะมึงอีนี่มึงไปกับพี่เอกโอ้ยกูไปคนเดียวสาวกูก็บาบาบานางก็บาบาบาของนางไป
อืม อืม
เสร็จปุ๊บด้วยความที่ว่า นางรู้สึกว่าพอวางสายจากหยกไปเสร็จปุ๊บอีนางเขาก็เหมือนว่าขับตะเลงตะเลงของนางไปก็แวะกินแวะจุ๊บจิ๊บอะไรของนางไปเรื่อย
อืม
จนกระทั่งว่านางบอกว่าด้วยความที่ขากลับอีนางก็บอกว่าบอกวันนั้นอ่ะก็คือฝนตกด้วยความด้วยความที่ถนนมันลื่น
อืม
แต่ถามว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดอะไรมากมายหรอกแต่ก็คือถามว่ามันก็คือมันก็คือลงอ่ะมันมันมันก็ลงข้างทางแหละมันก็ฉลับลงข้างทางด้วยความที่นางก็เหมือนว่าถ้ามันหนักขนาดนี้มันกูจอดคาหรือเปิดไฟรอเลย
อืม
แล้วด้วยความที่ว่านางก็เริ่มรู้สึกว่ามันปวดปวดเจ็บเจ็บปวดปวดตัวเองแล้วอะ
อืม
ด้วยแล้วด้วยความที่ว่ามันก็ดึกอะนางก็รู้สึกว่ากูไม่ไหวอะก็เลยโทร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 เรียกรถพยาบาลโทรเอาโรงพยาบาลเลยรถก็มาเสร็จปุ๊บหอบนางไปด้วยความที่นางก็นอนแบบว่าเป็นผู้ป่วยนางไปแจ้แดแดแดของนางนะเอออีนางก็บอกว่าเริ่มมองมองซ้ายมองขวาบอกเอ๊ะตอนกลางคืนฉันโรงพยาบาลมึงเงียบขนาดนี้เลยเหรอวะ
ค่ะ อืม อืม
จากที่แบบว่าคือมันก็อย่างน้อยๆมันน่าจะมีอ่ะผู้ป่วยที่มันนอนบ้างแต่ด้วยความที่อ่ะเขาเรียกอะไรนะแผนกฉุกเฉินอ่ะ
อืมอืม
ที่รับอีโก้ก็คิดว่าก็ดูนาฬิกานี่มันเพิ่งสามทุ่มเองนะ
อืม
ระหว่างนั้นที่เขาพาไปเสร็จปุ๊บก็เอาอีโก้มันไปวางพอไปวางเสร็จปุ๊บก็เหมือนว่าพยาบงพยาบาลเขาก็เหมือนมาเช็ดแบบว่าเช็ดทำความสะอาดซึ่งอีโก้บอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้เป็นแผลนะฉันแค่รู้สึกขัดยอกเคล็ดทำไมต้องเอาฉันนอนบนเตียงนะทำไมต้องจับฉันบล็อกอะไรอย่างนี้แล้วมันเหมือนว่าด้วยความที่อีโก้มันโดนจับบล็อกอย่างเงี้ยแล้วคือแล้วมันก็ลุกไม่ขึ้น
อืม ค่ะ
พยาบาลแล้วก็พวกบุรุษพยาบาลพวกอะไรพวกเนี้ยเขาก็เหมือนพูดหันมันทำนองว่าบอกเนี่ยเดี๋ยวต้องตามหมอแล้วแล้วบอกว่าก็หันมาบอกว่าเดี๋ยวรอสักครู่นะคะรอสักครู่นะคะแล้วเหมือนตื่นเต้นมากอีโก้ก็บอกเฮ้ยมันกูแค่เคล็ดขัดยอก
อ่า
กูแค่เคล็ดเฉยๆเออแล้วบอกว่าเสร็จปุ๊บพออีโก้จะยกยกตัวขึ้นอ่ะมันบอกว่ามันยกตัวขึ้นไม่ได้
อ่า
พอด้วยความอ่ะพอมันยกตัวขึ้นไม่ได้มันบอกหรือว่าเส้นมันกดทับวะหรือว่ายังไงวะหรือมันจับกูโยนลงเตียงแบบว่ารุนแรงเกินไปวะ
อ่า
กูเลยขยับไม่ได้นางก็ได้แต่หันส่ายหัวไปส่ายหัวมาแต่ยกตัวเองไม่ขึ้น
ค่ะ
จนกระทั่งอ่ะ มันมีแบบว่าเออไอ้เตียงข้างๆอ่ะมันก็ติด ติด
อืม
ติด เสียงชีพจรเอ่อเสียงสัญญาณชีพ
อืม
ติด ติด ติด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 
อืม
ติด
ค่ะ
อีโก้ก็บอกว่าเอาเนี่ยคือมันก็บอกว่าคือสั่นแล้วก็บอกคือเริ่มหันซ้ายหันขวาพยาบาลนี่นางไปแหกปากพยาบาลแล้วมืออ่ะด้วยความที่นางก็ยกมือขึ้นไปจับไม่ได้
ค่ะ
เหมือนตัวเองเหมือนกึ่งโดนโดนผีอำอ่ะนางก็หันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาของนางอยู่นั่นน่ะ เสร็จปุ๊บว่าอีโก้ก็พยาบาลพยาบาลมาดูเตียงข้างหน่อยพยาบาลมาดูเตียงข้างๆหน่อย
อืม
ไม่มีคนมันเหมือนว่าคือตอนช่วงเวลานั้นอ่ะมันไปพร้อมกับเสียงสัญญาณชีพใช่ไหมตีดแล้วมันก็คือเงียบ อย่างนี้ไปเลยนะ
ค่ะ
แต่เสียงตีดก็คือตียาวอย่างนี้ไปเลยอ่ะ
อา
สักพักหนึ่งอ่ะอีโก้มันเริ่มแบบ เฮ้ยอะไรวะโรงพยาบาลนี้มันยังไงวะแล้วกูหันไปแล้วคือมันก็พยายามเหมือนว่า จะเรียกว่าไงอ่ะแรงเฮือกสุดท้ายเหรอหรือแรงฮึดอ่ะแรงฮึดแล้วกันนางก็เหมือนดึงตัวเองขึ้นลุกขึ้นมาพอมันดึงตัวเองลุกขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็มันบอกว่าแม่งโคตรเหนื่อยเลยว่ะหยก กูเหมือนแบบว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่งมันมาทับกูอะแล้วคือทับอยู่ตรงหน้าอกมันไม่ทับแค่หน้าอกอย่างเดียวนะมันทับตั้งแต่คออกจนถึงช่วงปลายเท้าเลยอะ
อืม ค่ะ
พอมันฮึบขึ้นมาเสร็จปุ๊บอะมันเหมือนเสียงดังตุ๊บเหมือนเหมือนมันผลักอะไรลงสักอย่างหนึ่งออกจากตัว
อา
อ่ะพอเสร็จปุ๊บมันก็บอกว่าเหมือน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 ตกใจมันก็บอกว่าเปิดพอเปิดพอเปิดม่านไอ้เตียงข้างๆไปอะ
อา
สิ่งที่มันเห็นอะ มันคือตาลุงคนหนึ่ง
อา
นอนแล้วก็คือนอนปากหวอเลยแล้วก็ค่อยๆตะแยะยิ้มโดยที่ปากฟันเนี่ยไม่มีเลยเหลือแต่เหงือกเลย
อา ค่ะ
ยิ้มตาสละอิเลย
อา
แล้วก็เออ เลยค่อยๆยิ้ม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 เนี่ยคือจนมุมปากอ่ะมันยกถึงโหนกแก้ม
อุ๊ย
จากโหนกแก้มมันยกถึงหางตาอีโก้บอกบ้าบอบอกบอกลุงบอกลุงอย่าทำอย่างนี้ไม่ได้นะอีโก้ก็คือด้วยความตกใจมันก็พังอ่ะตกคือมาที่เตียงมันมันก็กระโดดขึ้นเตียงแล้วก็ตะโกนไล่พยาบาลพยาบาลนี่ก็คือตะโกนเรียกอยู่นั่นน่ะเสร็จปุ๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ
โอ้
พยาบาลอ่ะเดินเข้ามาจริง
อืม
เป็นพยาบาลที่สวยเลยนะ
อืม
แต่คือเป็นคนที่สีหน้าไม่ยินดียินร้ายเลยค่อยๆเดินเข้ามาแล้วก็ เสียงเบาๆหน่อยได้ไหมคะ
อืม
ไม่เห็นเหรอคะว่าผู้ป่วยท่านอื่นเขาพักผ่อนกันอยู่
อืม
อีโก้เขาบอกจะบ้าเหรอ เสียงข้างๆเสียงปี๊ดยาวขนาดนี้ตายแล้วค่ะตายแล้ว
อืม
พยาบาลคนนั้นเขาก็ยิ้ม ก็ยังไม่ตายนี่คะแล้วก็คือหันไปเปิดเหมือนแต่ไม่ได้เปิดแบบว่าเปิดพลับมานะเหมือนเขาคือเปิดแง้มเข้าไปแล้วก็คือเข้าไปดูก็ยังนี่คะแล้วสักพักนึงเสียงสัญญาณที่มันก็ดังติด
อืม อา
ติดติดติดอยู่อีโก้ก็เริ่มแบบอะไรวะแล้วบอกว่าพยาบาลเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวผมไปได้ยังเนี่ยบอกไม่ผมรอตั้งนานแล้วหมอก็ยังไม่มาแล้วผมแหกปากตั้งนานสองนานอ่ะไม่เห็นมีใครเข้ามาเลย
อืม
พยาบาลเขาบอกว่าคุณจะไปแผนกไหนต่อล่ะคะ
อืม
อีโก้ก็เงียบละเอ้าจะให้กูไปแผนกไหนล่ะก็ถ้าเมื่อไม่มีใครดูแลกูกูก็กลับบ้านสิคะให้กูรออะไรล่ะ
อืม
นางก็เดินก็ฟัดก็เฟียดใส่ว่าบอกโรงพยาบาลบ้าอะไรวะแม่งมาพากูมาหมอไม่รักษาพยาบาลก็จับกูมันน็อกคาบล็อกอยู่บนเตียงแท้งมึงโดนผีหลอกพยาบาลนี่แม่งประสาทแดกอีกนางก็ด่าด่าด่าพอนางเดินออกไปเสร็จปุ๊บสิ่งที่นางเจอคือ บรรยากาศของโรงพยาบาลโถงทางเดินมันเงียบไปหมดเลย
อืม
สักพักหนึ่งอ่ะมันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ยืนอยู่อีกห้องหนึ่งแล้วก็กวักมือเรียก
ค่ะ
อีโก้ก็บอกว่าอ่ะพยายามมองผ่านก็พยายามเดินไปมันระหว่างที่มันบอกว่ามันเดินอ่ะพยายามที่จะเดินไปให้ถึงตรงเขาเรียกอะไรนะลานประชาสัมพันธ์
อืม
ตรงเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ไอ้ตรงที่แบบว่าเอ่อการเงินจ่ายยาอะไรตรงนั้นอ่ะ
ค่ะ
นางเดินอ่ะนางมองว่ามันแค่ประมาณสักสิบเมตรสิบห้าเมตรอ่ะมันไม่ได้ไกลมากนางพยายามเดินเดินเดินทำไมมันกูยังวนอยู่ที่อีห้องฉุกเฉินกับอีห้องบ้าตรงนี้อยู่อะ
อา
แล้วก็คือหันไปบอกอ่ะกูยังเดินไม่ถึงอีกหรอก็พยายามเดิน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 อยู่อย่างเงี้ย
อา
จนกระทั่งบอกว่ามันหันกลับมาผู้หญิงคนนั้นเขาเลยบอกว่าคุณไปไหนไม่ได้หรอกคุณยังไม่รู้ตัวอีกหรอ
อืม
อีโก้หันมาฮะอะไร
อืม
บอกยังไม่รู้ตัวอะไรขอโทษเสร็จปุ๊บมันด้วยความที่แบบว่ามันเหมือนแบบว่าจากที่แบบว่าบริเวณเอ่อเขาเรียกอะไรนะไอ้โถงทางเดินที่มันเงียบอยู่อะ
อืม
สักพักหนึ่งมันเหมือนเป็นภาพซ้อนมาซึ่งมีแต่คนเดินขวักไขว่มากแล้วก็คือพยายามเข็นเข็นเตียงอะ
อืม
ซึ่งสิ่งที่อีโก้มันเห็นคือร่างของมันอะที่ว่าสภาพคือมันรถมันชน
อ้าว อ้าว
แล้วมือมันก็ห้อยอยู่อย่างเงี้ยแล้วคอมันก็พับมาอย่างเงี้ยแต่แต่พอผ่านหน้าอีโก้ไปน่ะร่างของอีโก้ร่างนั้นน่ะลืมตามาลืมตาจ้องเขม็งเลยแล้วก็ยิ้มใส่หน้ามันอย่างเงี้ย
อุ๊ย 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 ขนลุก
อีโก้บอกกูแทบช็อกเลยบอกอีชิบหายแล้วมันกูวิ่งตามวิ่งตามร่างของมันไปอ่ะแม่เชื่อไหมว่าคือพอมันวิ่งวิ่งวิ่งไปเสร็จปุ๊บพอจะเข้าห้องฉุกเฉินสิ่งที่มันเจอคือพอประตูห้องฉุกเฉินปิดปั๊บมันเหมือนอีโก้คือพยายามที่จะเปิดแต่มันโดนผลักกระเด็นออกมาเลยนะ
อุ๊ย อุ๊ย ค่ะ
อีโก้บอกเฮ้ยอะไรวะ แล้วสักพักหนึ่งผู้หญิงที่ยืนอ่ะเดี๋ยวเขาที่ควักมือเรียกอ่ะ คุณคุณ
อืม
คุณต้องทำใจให้ชินนะ
เออ
ถ้าบุญคุณพอน่ะ
อื้อฮือ
คุณก็จะได้ร่างคืน
อืม
ที่เนี่ย เขารอยึดร่างกันอยู่
อื้อฮือ
สักพักหนึ่งพยาบาลคนเดิมหน้าสวยหน้านิ่งนางก็ค่อยๆเปิดประตูออกมาแล้วก็ยิ้มอ่อนๆอ่ะ ก็แค่อยู่ด้วยกันกับพวกเราอ่ะ มันไม่เป็นไรหรอก
อื้อฮือ
แต่แค่จะกี่ปีอ่ะเท่านั้นเอง
โอ๊ยตาย
เท่านั้นแหละอีโก้แบบกรี๊ดแบบคือบอกคือผีคืออีโก้บอกว่านะตอนนั้นอ่ะกูบอกเลยกูเป็นผีกระเทย
อืม
กูไม่ยอม กูกรี๊ดกูกรี๊ดลั่นเลยกูไม่ยอมบอกมึงจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้ลูกผัวกูก็มีมึงไหนจะบรรดาเด็กๆทุกสิ่งอย่างบ้านกูก็ยังต้องผ่อนอู้มันสั่นทยายซิปหายว่ายปวดเลยแล้วเหรอ
อืม
คือมันให้มันสั่นทยายให้ตายยังไงอ่ะ มันบอกเลยนะว่าคือคำว่าความเงียบสยบทุกสิ่งอ่ะเฮ้ยมันมีอยู่จริง
ค่ะ
มันพูดจนแบบว่าแต่คือรอบข้างอ่ะเขาไม่พูดกับมัน
อืม
แล้วจากที่มันมีแค่พยาบาลแล้วก็ผู้หญิงคนเนี้ย
อืม
มันเริ่มมีอีตาลุงนั่นน่ะค่อยๆเดินมาแล้วก็ยิ้มยิ้มนี่คือมันยิ้มถึงถึงกลางตาจริงๆนะ
หือ ค่ะ
ซึ่งอีโก้มันบอกบอก คือมึงไปนอนเถอะลุงบอกคือถ้ามึงยิ้มแล้วมึงเหนื่อยขนาดนี้มึงนอนเถอะ
อืม
มึงไม่ต้องมายิ้มให้กูหรอกเออมึงไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยอีโก้มันก็เริ่มร้องไห้แล้วสักพักเนี่ยมันเริ่มรู้สึกมันแป๊บแบบมันแป๊บช่วงหน้าอกอะปึ๊กเข้าไปทีบอกแล้วมันก็เริ่มทรุด
อืม
มันบอกว่ามันเป็น ตั้งแต่มันมาถึงอะสิ่งที่มันเห็นนะ เนี่ยคือการแสดงสีอาหน้าอารมณ์ของอีพยาบาลคนเนี้ย
อา
เพิ่งแสดงสีหน้าคือหน้าสวยๆอย่างเงี้ยแล้วหน้านิ่งๆแต่กลายเป็นคือเริ่มแบบว่าเริ่มตาเขียวใส่อ่ะ
อา เออ
ทำไมอ่ะ
เออ
ทำไมคุณถึงได้ไปอ่ะ
อุ๊ย
ทำไมอ่ะทำไมคุณถึงได้ไปอ่ะแล้วก็คือเดินมาถึงก็คือจะพยายามเขย่าอีโก้อีโก้ก็บอกชิบหายแล้วกูจะไปรู้ไหมล่ะแล้วคือเขาเหมือนแบบว่าเหมือนอีโก้มันก็เหมือนแบบปึ๊กแล้วมันก็คือเหมือนมันมันมันเจ็บช่วงหน้าอกแล้วคือมันมันเหมือนมันมันโดนช็อตอะเอาเอาง่ายๆเขาปั๊มหัวใจนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
เอออีโก้ก็แบบมันก็อึกอึกสักพักหนึ่งมันเหมือนโดนดึงปุ๊บเข้าไปในจังหวะที่มันโดนดึงพบเข้าไปอ่ะ
อา
ไปอยู่ที่ร่างมันอ่ะเพื่อที่ไปนอนทับร่างมันเหมือนเหมือนเขา feel เหมือนแบบว่าแม่เหล็กดึงแรงดึงดูดอ่ะมันดึงฟุบเข้าไปเพราะมันดงนอนลงร่างมันเสร็จปุ๊บ
อืม อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออีร่างที่มันสวมร่างอีโก้อ่ะเหมือนเอาตัวอีโก้มันดันอีกทีนึงแล้วอีนั่นมันหลุดออกพรวดไปอ่ะ
อืม อุ๊ย เดี๋ยวนะ
ซึ่งมันเป็น
แสแสดงว่าร่างของโก้มันมีคนทับอยู่ มันมีวิญญาณทับอยู่
ใช่
โอ้
เออ แล้วซึ่งบอกว่าคือร่างนั้นอ่ะมันเป็นเหมือนเหมือนจะบอกว่าเป็นคนจรจัดหรืออะไรหรือยังไงนี่แหละคือเป็นลักษณะสภาพของผู้หญิงแบบแก่ๆแล้วแล้วก็ยืนแล้วก็ยืนชี้ไม้ชี้มือนั่นด่ามึงจะมาขโมยร่างกูได้ยังไงร่างนี้มันถึงคราวแล้วมันถึงร่างของกูมันถึงร่างมันถึงคราวของกูกูจะต้องไปแล้วมึงจะมาขโมยอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ อา
อีโก้ก็คือแกล้งตายเลยคือคือกูไม่นี่แล้วกูก็นอนของกูอยู่เฉยๆแล้วระหว่างนั้นที่โก้มันนอนมันบอกว่ามันนอนไปไม่รู้หรอกว่ากี่วันกี่เดือน
อืม
กี่ปีเพราะมันบอกเลยว่ามันรู้สึกยาวนานเหลือเกิน
อืม
มันตื่นขึ้นมาอีกทีนึงอ่ะสิ่งที่มันเจออ่ะมันเจอ
หือ
คนสามจำพวก
อืม
หนึ่งชายฉกรรจ์
ค่ะ
ประมาณสี่ห้าคน
อืม
อยู่ในชุดจุงกระเบน
อืม
สองผู้หญิงเอ่อหญิงชราหัวกระเซิงเลยกระโจงอกอ่าแล้วตัวเนี่ยมีแต่รอยหวายทั้งนั้นเลยแล้วก็บอกว่าที่เท้ามีโซ่ตัว
อืม ค่ะ
สามผู้หญิงวัยรุ่นยืนอยู่อีกสองคนแล้วก็ยืนล้อมเตียงมันอ่ะ
ค่ะ
กูไม่ปล่อยให้มึงตายหรอก
โอ้โฮ
กูจะให้มึงอยู่เอาเรื่องของกูไปเล่า
โอ้โฮ อุ๊ย ขนลุก อุ๊ย
นั่นแหละอีโก้กัดลิ้นตายนอนล็อกอีกทีนึงตื่นมาถึงค่อยเจอผัวตัวเองแล้วผัวมันถึงค่อยโทรมาหายก
อุ๊ย ขนลุก เฮ้ย เดี๋ยวนะ คน สาม คนนั้นพูดว่า "กูไม่ยอมให้มึงตายหรอก กูจะให้มึงอยู่ เพื่อที่จะเอาเรื่องของกูไปเล่าให้คนอื่นฟัง"
ครับใครครับคาเรื่องของหยกไหม
เฮ้ย
ตอนที่หยกลดลดความหยกก็ลดความที่นครปฐมเหมือนกัน
เออ ใช่ ใช่ ๆ อุ๊ยขนลุก
แล้วคือหยกกับไอ้ไอ้อ่ะคือตอนที่ลดความอ่ะแม่เป็นเช้าอ่ะเดินมาแล้วพร้อมกับโซ่ตัวน่ะแล้วก็ก้มหน้ามากูไม่ปล่อยให้มึงตายกูจะให้เอาเรื่องของพวกกูไปเล่า
เฮ้ย ขนลุกว่ะ